วันนี้จะมาเพาะกรีนโอ๊คและเรดโอ๊ค โดยใช้ peat moss เรดโอ๊คตะกร้าสีส้ม กรีนโอ๊คตะกร้าสีเขียว เราฉีดน้ำในตะกร้าแล้ว เรดโอ๊ค สเปรย์น้ำให้ชุ่ม เสร็จแล้วเราจะใช้ถาด ปิดไว้แล้วไปเก็บไว้ที่ร่ม รดน้ำเช้ากลางวันเย็นให้ชุ่ม กรีนโอ๊คอายุแปดวันนับจากวันที่เพาะ เรดโอ๊คก็แปดวันเหมือนกัน ก็ถือว่า พอใช้ได้ไม่ถือแกนหรือยืด เดี๋ยวจะมาลงถาดเพาะแล้ว จะลงในถาดขนาดหกสิบหลุมแบ่งคนละครึ่งกรีนโอ๊คกับเรดโอ๊ค เจาะรูไว้เรียบร้อย ดินปลูกนี้ก็จะไปเป็น peat moss แถวบนเรดโอ๊คครึ่งหนึ่ง ฝั่งข้างล่างนี้เป็นกรีนโอ๊ค เดี๋ยวจะรดน้ำให้ ชุ่มแล้วไปเก็บไว้ในร่มสองสามวันก็เอาออกแดดอีกทีหนึ่ง กรีนโอ๊คและเรดโอ๊ค อายุสิบเจ็ดวัน นำมารับแดดในตอนเช้าๆ เรดโอ๊คและกรีนโอ๊ค ก็ถือว่างามใช้ได้แต่ก็มีบางส่วนที่ ไม่ผ่าน เอาออกไปเลย ไม่ไปต่อ แล้วก็มีอีกสองต้น เรดโอ๊ค ยี่สิบสองวัน ใส่ถุงปลูก และนำมาใส่ในลังพลาสติกเรียบร้อยแล้ว กรีนโอ๊คก็นำมาใส่ถุงปลูกและลงใน ลังพลาสติกเช่นเดียวกัน อันนี้เป็น ส่วนพวกนี้เป็นพวกที่ไม่สมบูรณ์ แต่ด้วยความเสียดายก็เอามาลงในถุงปลูกเช่นเดียวกัน เผื่อจะดีขึ้นมาบ้าง สามสิบหก วันสำหรับ เรดโอ๊ค และกรีนโอ๊ค ชุดนี้ ที่ โตมาด้วยดีตามเกณฑ์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมามีฝนไม่มีแดดเลย ทำให้เกิดอาการยืด ทั้งเรดโอ๊คและกรีนโอ๊คซึ่งเห็นชัดเจนมาก น่าเสียดายแต่ก็คงแก้ไขอะไรลำบาก สำหรับผักสลัดชุดนี้ ก่อนเก็บเกี่ยว หวังว่าจะมีแสงแดดช่วยให้การเจริญเติบโต ขึ้นมาบ้าง ช่วงสองอาทิตย์สุดท้ายของการปลูกเรดโอ๊คและกรีนโอ๊ค ฝนตกตลอดแทบไม่มีแสงแดดเลย ทำให้ทั้งเรดโอ๊คและกรีนโอ๊คที่ปลูก เกิดการยืดไม่โตเท่าที่ควร แต่ก็โตพอใช้ได้อยู่ การปลูกเรดโอ๊คและกรีนโอ๊คชุดนี้ เริ่มต้นด้วยดีมาตลอด แต่มาจบไม่สวยช่วงเก็บเกี่ยว ก็ถือว่าไม่เป็นไร เรายังพอใช้ประโยชน์ในการรับประทานเขาได้อยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ต้นไม่ค่อยสวยและเล็กหน่อยเท่านั้นเอง คลิปนี้ก็คงจะได้เพียงเท่านี้ ถือเป็นบทเรียนอย่างดีในการปลูกผักสลัด โดยเฉพาะเรดโอ๊คและกรีนโอ๊คที่แสงมีความจำเป็นเป็นอย่างมากทุกช่วงของการปลูก หลังจากนี้จะนำไฟ แอล อี ดี มาปรับปรุงแก้ไขช่วยในการปลูก เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไป ดูคลิปแล้วมีวิธีแก้ไขหรือคำแนะนำใดๆ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ จะขอบคุณมาก ถ้าชอบช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วย จะขอบคุณมากครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ